ล่าสุดนะครับผมทางช่องดังเนี่ยได้ออกมาเคลื่อนไหวแล้วหลังจากที่ก่อนหน้านี้บอสโจได้ประกาศนะครับผ่านทาง Facebook ส่วนตัวหนุ่มโจยมนินทร์นามวงศาสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับได้เตือนช่อง2ช่องนะครับที่ได้ทำข่าวเกี่ยวกับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเกี่ยวกับลูกสาวเนี่ยเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ว่าก็คืออยากจะให้อยู่ในขอบเขต
ค่ะ
เป็นการเตือนครั้งที่ 1และทีนี้ทางช่อง
ค่ะ
เจ้าของช่องเองเนี่ยช่องดังเนี่ยก็ได้รับรู้แล้ว แล้วเขาได้ออกมาเคลื่อนไหว
ค่ะ
แบบนี้ว่า
อืม
งั้นก็ไม่ทำถ้าเขาไม่ทำก็ไม่ทำ ไม่ต้องพูดถึง
ทีแรกเขา
เราไปพูดถึงเรื่องอื่นเขาพูดอย่างนี้
อ๋อทีแรกบอสโจโพสต์เนี่ยคือไม่ได้ห้ามไม่ให้ทำนะ
ใช่แบบบอสโจโพสต์เตือน
โพสต์เตือนให้อยู่ในขอบเขตไม่ได้ห้ามทำแต่ให้อยู่ในขอบเขตแต่ทีนี้ทางช่องดังก็ออกมาไลฟ์จน
อืม ครับ อือฮึ จนทางมีช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ย
ค่ะ
น่าจะเป็นบอสโจเนี่ยเนาะเข้าไปตอบเข้าไปคอมเมนต์
ค่ะ ค่ะ
แรกก็บอกว่าประมาณว่าห้ามช่องนี้พูดถึง
ห้ามเลยนะเนี่ย
ผมพูดถึงลูกผม
อ่ะ
พูดถึงศิลปินในองค์กรในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ค่ะ
อีกต่อไป
อืม
อันนี้คือคอมเมนต์ของบอสโจคอมเมนต์ของทางสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะ
ค่ะ
และก่อนหน้านี้สาวสีมันเกิดอะไรขึ้น
ค่ะซึ่งก่อนนะ
ช่วงนี้เอาจริงๆช่วงนี้เราขอย้อนนิดนึงว่าช่วงนี้ มันมีข่าวดราม่าเยอะจริงเกี่ยวกับประเด็นของเนี่ยศิลปินในวงสาวน้อยอาจจะเป็นคนนอกด้วยอะไรด้วยแต่มันโยงเข้ามาเป็นเรื่องเดียวกันคือเขาเรียกว่าเป็นข่าวดราม่าในช่วงนี้
แล้วเสียงเรียกร้องจากแฟนคลับ FC นั่นก็คือให้บอสโจนะคะผู้บริหารจัดการเรื่องนี้ให้สงบสักทีซึ่งถ้าจะจัดการในองค์กรภายบุคลากรในองค์กรถามว่าทำง่ายไหมก็ไม่ได้ง่ายหรอกแต่เขาจัดการได้แล้วแต่
อืม อืม อือฮึ ครับ แต่ง่ายอันนั้นมันง่ายอยู่เพราะมันอยู่ในการควบคุม
ใช่มันอยู่ในพื้นที่ของบอสโจแต่ทีนี้พอจัดการตรงนี้เสร็จปั๊บทำไมมันยังมีอยู่ล่ะเพราะ
อ่า ครับ มันมาจากไหนบอสจะต้องเริ่มหาแล้วมันมาจากไหนใช่ไหม
มันยังมาจากไหนอีกมาจากไหนอีกก็คือคนที่นำเสนอหรือว่าเรียกว่าสื่อเล็กๆสื่อช่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ ครับ สื่อเล็กสื่อใหญ่อะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องได้ดูครับ
สื่อเล็กสื่อใหญ่อะ อืม
แล้วอย่างสมมุติว่าก่อนหน้านี้เนาะที่เราเห็นทางบอสโจเรียกประชุม
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นวงหนึ่งวงสองบอสโจจะพูดถึงเรื่องโซเชียลทั้งหมดเลย
ค่ะ
บอสโจจะคุมเรื่องโซเชียลเพราะว่าบอสโจเคยประกาศก่อนหน้านี้แล้วว่าอย่างสมมติบ้านฮักของศิลปินอย่างเงี้ยบอสโจก็ยังมีการที่จะควบคุมเลยเปิดบ้านฮักให้ศิลปินแต่ละคนเพื่อให้เขาเรียกว่าไปในทิศทางเดียวกัน
ค่ะ คือตอนนี้สาวน้อยมันขยายธุรกิจเติบโตขึ้นเรื่อยๆแล้วคนในองค์กรก็เพิ่มขึ้นเยอะฉะนั้นแล้วการควบคุมเนี่ยมันต้องทำไว้แต่เนิ่นๆซึ่งขนาดทำแล้วนะเนี่ย
อ่า อืม ครับ อืม ครับ
อ้าว
แล้วทีนี้ เข้าใจว่าศิลปินแต่ละคนนะครับจะมีบ้านฮักแล้วทีนี้บอสโจบอกว่าขอเปิดให้แล้วบอสโจก็ให้ทางผู้บริหารนี่แหละเข้าไปดูแลเป็นแอดมินในกลุ่มบ้านฮักแต่ละหลัง
ค่ะ ค่ะ
บางกลุ่มอาจจะมีผู้บริหารหลายคนบางกลุ่มอาจจะมีคนสองคนคือเขาต้องได้ตรวจตาเขาได้ดูเพื่อไม่ให้มีประเด็นดราม่า
ค่ะ ค่ะ
ส่อเสียดหรือว่าพูดอะไรอันนี้กันเนี่ยตรงนี้เราคิดว่าบอสโจทำถูกเพราะว่ายิ่งบ้านหลังใหญ่ขึ้น
ค่ะ ค่ะ
วงใหญ่ขึ้นเป็นสองวง
แฟนคลับเยอะขึ้น
คนยิ่งเยอะขึ้นแฟนคลับก็เยอะขึ้นเหมือนกันเราไม่รู้ว่า
เรื่องก็เยอะขึ้นเช่นกันเรื่องต่างๆนะเออ
เราไม่รู้หรอกว่าอ่ะมันมีแฟนคลับอยู่แล้วแหละ 80% อีก 5% ล่ะ อีก 10% อาจจะมีคนแค่เข้ามาดูอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
อืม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 ค่ะ
แล้วก็อีก 5% 2% อย่างเงี้ยเผื่อจะเป็นพวกปั่น
ค่ะ
มันมี เพราะฉะนั้นแล้วการที่บอสโจเข้ามาคุมตรงเนี้ยเราเห็นด้วยนะครับ
อ่า เพื่อไม่ให้มีใครมาสร้างความแตกแยกอะไรแต่ว่าคือใดๆแล้วข้อมูลที่เป็นจริงอ่ะมันก็ปฏิเสธไม่ได้แต่อย่างที่เราเคยพูดไปบางครั้งเรื่องที่เป็นจริงมันก็ไม่สามารถนำเสนอได้นะในบางมุมเพื่อเป็นการ
ครับ ครับ
save ทางด้านตัวเราแล้วก็ตัวศิลปินนะคะแล้วทีนี้เรื่องที่เป็นเท็จล่ะมันก็ยิ่งไม่ควรนำเสนอ
ครับ
อย่างที่บอสโจบอกในข้อมูลอันเป็นเท็จความเป็นจริงอ่ะ
หรือบางเรื่องหรือบางเรื่องอาจจะยังไม่ได้ทราบแน่ชัด
อืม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 ค่ะ
เข้าใจไหม บางเรื่องอาจจะพูดลอยๆมาเอ่ยหรือว่าเป็นข่าวลือเอ่ยอะไรเอ่ยอย่างเงี้ย
ไม่ได้ทราบอืม
ยังไม่มีระบุแน่ชัดเหมือนกัน
ค่ะ
มันมีอยู่แล้วสิพวกพูดถึง่ว่ากลุ่มที่เขาปั่นอย่างเงี้ยแต่ทีนี้พอเรามาเป็นช่องเรามาเป็นสื่อเรามาเป็นคนนำเสนอข่าวแล้วการที่จะไปพูดถึงศิลปินศิลปินศิลปินเราต้องมาคำนึงแล้วว่าข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยอันนี้พูดได้ไหม
ใช ค่ะ เป็นจริงหรือไม่จริงก็ตามพูดได้ไหมเออมันก็ต้องแต่หลักๆก็คือ
จริงไหม จริงไหมพูดได้ไหม
เน้นความเป็นจริงก่อนนะ
แล้วก็ต้องคำนึงถึงบุคคลที่เราจะกล่าวถึงด้วย
ใช่ว่าเขาจะเจอ อะไรตอบรับกลับมาบ้างนะคะ
นั่นแหละพี่น้องครับและก่อนหน้านี้เนาะในช่วงนี้เนาะเนี่ย
ค่ะ
2โพสต์ล่าสุด 2-3 โพสต์เนี่ยบอสโจก็ได้โพสต์ถึงว่าเนี่ยช่อง YouTube ช่องนี้ ทำ YouTube เล่าข่าวเกี่ยวกับตัวผมเกี่ยวกับ
ผมและศิลปินในวง
วงผม และศิลปินในวงผมอย่าให้เกินขอบเขตมากนัก อย่ามาพูดให้เกิดความเสื่อมเสีย และ ทำให้บุคคลอื่นเกลียดชังตัวผมและบุคลากรในองค์กรสาวน้อย อย่ามาเกาะกระแสว่าอ้างว่ารักอุ๋งอิ๋ง แล้วมาพูดให้คนเกลียดชังผมและองค์กรสาวน้อยทั้งที่ข้อมูลบางข้อมูลไม่เป็นจริง อย่าคิดว่าผมไม่รู้นะ แฟนคลับสาวน้อยเป็นหูเป็นตาให้ตลอดเตือนครั้งที่หนึ่ง
ค่ะ
อันนี้คือโพสต์แรกนะครับเป็นช่องแรก
ค่ะ และคนที่เคลื่อนไหวก็คือช่องนี้ โพสต์แรกนี้นะคะ
ใช่ครับแล้วก็คือโพสต์ที่2ก็คือ YouTube ช่องจุดๆ Channel
อ่า
อย่าคิดว่าผมไม่รู้ว่าคุณเป็นใครอันนี้คือช่องนี้เขาไม่เปิดหน้าไง ช่องนี้คือเขาไม่เปิดหน้าช่องจุดๆเนี่ย
แต่
Channel เนี่ยอย่าคิดว่าผมไม่รู้ว่าคุณคือใคร แสวงหายอดวิว พูดข่าวศิลปินสาวน้อยใส่ร้ายหาเรื่องปลุกปั่น คนในองค์กรสาวน้อย
ค่ะ
พูดข้อมูลอันเป็นเท็จ ทำให้ FC เกิดความเข้าใจผิดและหลงเชื่อผมเตือนครั้งที่1อันนี้คือเตือนครั้งที่1ทั้ง2ช่องคำว่าเตือนเนี่ยบอสจะอยากจะให้พิจารณานิดนึงในการพูดในการเสนอในการทำปกในการอะไรอย่างเงี้ยเนาะในการ พูดประเด็นขึ้นมาและ
ก็หลังจากนั้นนะคะที่
อืม
ช่องดังกล่าวนะคะได้ออกมาเคลื่อนไหวแต่อีกช่องที่ไม่เปิดหน้าอะไรยังไม่เคลื่อนนะ
อ่าฮะ เคลื่อนไหวนะฮะขอ อือฮึ ยังไม่ได้เคลื่อนใช่ไหมอ๋อโอเคงั้นเราขอเปิด
อ่ะ ยังไม่เคลื่อน
ให้ฟังหน่อยเนาะ
แต่ใส่หัวแรงมากแต่ละอัน
เออด้วยปกด้วยแหละมันอาจจะแต่ในข่าวบางทีในข่าวอาจจะไม่มีอะไรแต่ด้วยหน้าปกเอยอะไรเอยอย่างเงี้ยมันทำให้คนคิดได้ไง
คือเราก็เพิ่งดู มันไปโจมตีใครคนนึงอ่ะ มันโจมตีใครคนนั้นน่ะ
อือฮึ
อย่างเงี้ยอย่างเช่นช่องที่ไม่ นำเสนอหน้านะบอกว่าแถหน้าตายอย่างเงี้ยแล้วก็ระบุชื่อคน
อืมอ่า
บุคคลด้วยอะไรอย่างเงี้ย
โอเค
แต่ยังไม่ได้เคลื่อนไหวถึงเรื่องนี้นะ
ไม่ต้องคุยถึงใครอีกแล้ว จะมีใครมาดูกูไหม
อืม
จบนะลูก จะมาฟ้องแม่เป็น FC ละพอแล้วพอแล้วลูกไม่ต้องไปพูดถึงเขาแล้ว แม่คุยธุระ <laughs> ไม่ต้องพูดถึงอีลาก็ไม่ต้องเว้าแล้ว นะถ้าจะมาช่องแม่ก็มาคุยกับแม่หญิงนี่ละแล้วก็ไม่ต้องพูดถึงอีลาแล้ว เขาก็ให้เว้าเศร้าสาลูกเศร้าสาเศร้าสา
อืม
อยู่ซื่อๆคุยเรื่องสัพเพเหระคนตื่นทำตื่นสวย เด้อบัดที่นี่นะอย่าไปเว้าถึงเขาพ่อละละพ่อละละ อีลาเขาก็หามเว้า
ทีแรกเขาไม่ได้ห้ามเนาะเขาให้บอกว่า
อือฮึ
ให้ทำข่าวดีๆหน่อย
พวกเราสนับสนุนแม่มาและแม่จากกวีเพ้ออะไรวะ เขาไม่พูดค่ะ พูดสนุกไปดีกว่าใช่ใช่ แมนกับอาจารย์แม่หญิงคนตื่นสวย <laughs> ต่อไปไม่ต้องพูดถึงอุ๋งอิง อย่ามาเกาะกระแส อาจารย์จ้าจ้าจ้า
อ่ะแล้วบอสโจเข้าไปคอมเมนต์ว่ายังไงนะสาวสี
บอสโจก็
คือขณะนี้
ในช่องใหญ่
ขณะที่คุณแม่เนาะช่องนี้เนาะกำลังไลฟ์อยู่นะครับบอสโจก็ได้มีการใช้วงใช้ช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงช่องใหญ่เลยเข้าไปคอมเมนต์ภายใต้ภายในไลฟ์เนี้ย
ค่ะ ค่ะ
บอกว่ายังไงมีถึง2คอมเมนต์ด้วยกันครับ คอมเมนต์แรกเขาเอามาปักหมุดด้วยนะ
นะคะบอกว่า
อืม
บอกช่องนี้ห้ามพูดถึงผมและลูกผมและศิลปินในองค์กรสาวน้อยของผมอีกต่อไปนี้
ครับ อืม
แต่ในโพสต์ที่อยู่ในทางเฟซ
อันนั้นยังไม่ได้ห้าม
คือยังไม่ได้ห้ามแค่ให้นำเสนอใน
อือฮึ
เกณฑ์ที่เป็นความจริงเนาะแล้วก็ไม่ดำไม่คือไม่พูดในทางที่
ครับ อือฮึ
เสียหายถึงศิลปินถึงวงถึงอะไรอย่างเงี้ยถึงบอสโจแต่ตอนนี้คือพอมาเห็นอะไรนี้แล้วห้ามเลย
อืม อืมแต่ว่าณตอนที่เขากำลังไลฟ์อยู่เขามีปิดเสียงแล้วก็คุยโทรศัพท์แป๊บนึงไม่รู้ว่าคุยกับใครเหมือนกันเหมือนจะเขาบอกว่า
ห้ามไปแล้ว อ๋อเหรอ เราไม่ได้ดู
แล้วหลังจากนั้นน่ะเขาก็เลยมาพูดถึงเรื่องตรงนี้แหละว่าเขาจะไม่พูด ถึงอีกอย่างเงี้ยแล้วก็เห็นทางคอมเมนต์ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปคอมเมนต์แบบนี้ไงเราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันอ่ะมีคอมเมนต์ที่2ใช่ไหมสาวสี
ค่ะ ค่ะ
คอมเมนต์ที่2
คอมเมนต์ที่สองนะคะเดี๋ยว
คอมเมนต์ที่2ของทางสาวน้อยไปคอมเมนต์เนาะก็บอกว่าเรื่องดีๆมีเป็นล้านไม่
ค่ะ
เรื่องดีๆมีเป็นล้านเรื่องไม่พูดอ๋อมีเป็นล้านเรื่องไม่พูด พูดเรื่องข้อมูลไม่เป็นความจริงบ้าง
อืม
ทำให้คนอื่นเสียหายบ้าง
ค่ะ
เกิดความแตกแยกอีกเนาะ
อืม
เกิดความแตกแยกอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นตอนแรกเตือน
ค่ะ
นี่ไงคอมเมนต์นี่ไง
อ๋อเรื่องดีๆมีเป็นล้านแต่ไม่พูดอืม
ก็ ยังไงก็คือบทสรุปก็คือทางช่องนี้ก็ได้ประกาศแล้วนะครับว่าจะไม่พูดถึง
ค่ะ
บอสโจไม่พูดถึงน้องอุ๋งอิ๋งไม่พูดถึงองค์กรสาวน้อยอีก
ค่ะ แล้วห้ามคนเข้ามาคอมเมนต์เกี่ยวกับเรื่องของบอสโจหรือน้องด้วยนะคะหรือในวงด้วยค่ะ ทางช่องนี้นะเห็นในช่วงบางช่วงบางไหลนะคะ
ครับนี่แหละก็ประมาณนี้แหละเนาะข่าวในช่วงนี้ก็คือเข้าใจทางบอสโจอยู่ว่าบอสโจจะอยากจะควบคุมตรงนี้ให้ได้แหละ
ค่ะ
บางทีโซเชียลอ่ะ
มันก็มี บางช่องเนาะที่เหมือนกับ ทำยังไงก็ได้ให้เด็กทั้งสองเขาผิดกันอะไรประมาณอย่างเงี้ยให้เด็กผิดกันให้วงนี้วงนี้ผิดกันอะไรมันเยอะอยู่เยอะเยอะพอสมควรอยู่ใน
บางช่อง ยิ่งอย่างนี้
ไม่เฉพาะแค่วงนี้ไม่เฉพาะแค่วงของบอสโจ อาจจะเป็นในหลายๆส่วนเราก็ พิจารณาบ้างเนาะในช่องต่างๆที่อาจจะ
ยิ่ง
ตีความ แบบให้ ขัดแย้งกันอะไรเงี้ยมากๆก็ไม่ต้องไป เชื่อมากๆก็ได้เชื่อในช่องของหลักๆของศิลปินเนาะดีกว่าแล้วกันเนาะ
ครับพี่น้องครับแล้วก็อย่างช่องที่เขาไม่ได้เปิดหน้าอย่างเงี้ยสมมติเนาะมันมีหลายช่องเลยมันไม่ได้มีช่องสองช่องช่องที่เขาไม่ได้เปิดหน้าเนี่ย
อืมอืม อืมค่ะ ค่ะ
ถ้าแต่บางช่องพูดดีดีก็ดีแต่บางช่องก็คิดว่าจะพูดอะไรก็ได้อย่างนี้ก็มีไงเพราะฉะนั้นแล้วก็ถ้าเราบริสุทธิ์ใจจริงๆก็เปิดหน้ามาคุยเลยคุณจะเชียร์ใครสนับสนุนใครคุณสนับสนุนได้หมดครับคุณจะรักศิลปินคนไหนปกป้องศิลปินคนไหนแล้วก็เชียร์ศิลปินคนไหนส่งเสริมศิลปินคนไหนคุณสามารถพูดได้เลยแต่มันต้องยืนอยู่ในกรอบของเขาเรียกว่าที่จะไม่ไปพาดพิง
พูดดีพูดดีก็มี อืมอืมอืม ค่ะ ค่ะ ค่ะให้บุคคลอื่นเสียหาย
หรือ มีประเด็นที่ชี้นำ
ค่ะ
ไปถึงบุคคลอื่นทำให้เขารู้สึกว่าเขาเกิดความเสียหาย
ค่ะ อย่างช่องเราเองก็ต้องขอขอบคุณนะคะทุกการติดตามนะคะที่แฟนคลับหมอลำกลุ่มต่างๆวงต่างๆมาติดตามแล้วก็มีเทคนิคดีๆหรือข้อเสนอแนะบางครั้งในคลิปของเราอย่างเงี้ยก็มาคอมเมนต์แจ้งเตือนเราอะไรเงี้ยหรือว่าชมเราอะไรก็ขอขอบคุณมากๆเลยทุกช่องเลย
ครับ ครับผม ครับ ครับผมสำห
ทุกท่านเลยค่ะ
รับวันนี้เราสองคนขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ